สวิตช์สองซ่อมง่าย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวงานซ่อมนะครับ โอ้โห จั่วหัวมาแบบนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่าฮะสวิตช์สองมันจะพังแล้วเหรอ มันยังเร็วเกินไปมั้ง ใช่ครับ ยังเร็วเกินไปนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตัวอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างที่ผมเองเคยพูดกับเพื่อนๆหลายๆคลิปนะครับ เกี่ยวกับตัวงานซ่อมต่างๆ ผมก็มักจะบอกเสมอนะครับว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกนะครับ ต่อให้เพื่อนๆรักษาดีนะครับ เก็บไว้อย่างมิดชิดนะครับ อยู่ๆถ้าเสียบไฟปุ๊บนะครับ อยู่ๆมันก็จะแท็บขึ้นมา มันก็แท็บขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็คงหนีไม่พ้นกับการที่จะต้องเอาตัวฮาร์ดแวร์นะครับของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเหล่านั้น หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมฝั่ง พี ซี Handheld ก็ดีนะครับ ไปทำการซ่อมแซมนะครับกับช่างที่มีความสามารถนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าที่ห้างเมกาพลาซ่าก็ยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มีช่างมากฝีมือมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์อย่างสูงนะครับ เพราะหลายๆคนก็ยังมาจากตัวสะพานเหล็กเก่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าที่นี้นะครับก็ยังคงมีเหล่าช่างที่คอย support นะครับในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ทางด้านวงการวิดีโอเกม ให้เพื่อนๆอยู่กันไปอีกแบบยาวๆนานๆนะครับ และผมเองก็ไม่พลาดนะครับที่จะไปถามนะครับว่าไอ้ตัว Switch สองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าหากมีปัญหาขึ้นมาโอกาสที่จะซ่อมได้มันเป็นยังไงกับในช่วงเวลานี้นะครับ
ควงควงก้านดูหน่อย ควงก้านดูหน่อยว่า คิดว่าได้ไหมพี่หรอ ไม่มีปัญหานะ
อืมดูงานแล้วโครงงานแล้วไม่มีอะไรงานไม่เหมือนกับงานเก่าๆแค่
อ่า
ซ่อนนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
อืม
อืม
ยากหรอก
เป็นไงล่ะ โอ้โห เรียกว่าสบายสบายนะครับ แต่อาจจะต้องรอกันอีกสักนิดนะครับ ให้ในเรื่องของตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยออกมาสู่ตลาดให้มากขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ซื้อเครื่อง Switch สองในช่วงเวลานี้ ก็ยังคงเป็นตัวเครื่องประกันศูนย์ไทย ผมคาดเอาไว้แบบนั้นนะ ตีไว้ว่าสักประมาณเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ก็คือยังเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวเครื่องหิ้วนะครับ ที่คนที่อยากจะเล่นในช่วง Day วัน ช่วงแรกๆนะครับ ก็อาจจะต้อง อ่า รับฟังข้อมูลตรงส่วนนี้เอาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะถ้าหากตัวเครื่อง Switch สอง เกิดเสียหายหรือพังขึ้นมาเนี่ย ในการที่จะนำไปซ่อมหรือว่านำไปเคลมกับตัวศูนย์ไทยก็อาจจะ ไม่ได้สะดวกนะครับ หรือถ้าจะจะ ทำได้แต่อาจจะมีในเรื่องของตัวราคา ที่อาจจะสูงมากกว่าปกติ นะครับ เพราะอย่าลืมว่าทางช่างต่างๆนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของตัวประกันศูนย์เพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าบางครั้งเขาไม่ได้ซ่อมเป็นจุดๆนะครับ เขาเลือกที่จะเปลี่ยน ทั้งจุดเลยอ่าทั้งทั้งตัวแผงเลยนะ ทั้งตัวชิ้นส่วนเลยนะครับ ไม่ได้มาทำการไล่หาเคสหรือว่าหาไล่วงจรดูนะครับ เป็นจุดๆ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าต้องมานั่งไล่เนี่ย งานที่มันจะเข้ามาเป็นสิบเป็นร้อยไปว่าจะอาจจะถึงเป็นหลักเกือบพันนะครับ โอ้โห มาไล่แบบนั้นทั้งวันเนี่ย เสียเวลาแย่นะครับ แล้วก็การที่จะซ่อมไปนะครับ มันก็จะมีปัญหาตามมาอย่างอื่นอีกนะครับ มันก็เลยอาจจะเป็นวิธีที่ดูแล้วดีที่สุดนะครับ ก็คือการเปลี่ยนยกแผงนะครับ แล้วพอเพื่อนๆเจอราคาอย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าโอ้โหร้องอาจ้ากันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่มีประกัน ซึ่งร้านต่างๆนะครับ ที่อยู่ห้างเมกาพลาซ่านะครับ ก็อาจจะทำให้การซ่อมแซมในตรงส่วนนั้นไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับ ที่ไม่ได้สูงมาก เพราะเขาเองจะทำการโฟกัสเพียงแค่เฉพาะบางจุดนะครับ เรียกว่าไล่วงจรนะครับ หาตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่มันมีปัญหา นะครับ เพื่อที่จะทำให้การซ่อมแซมนั้นมี ค่าใช้จ่ายให้ได้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของการที่ซ่อมกับตัวร้านข้างนอกนะครับ อืม แล้วก็ผมเองนะครับก็ได้มีการไปพูดคุยนะครับกับพี่หล่อ เรียกว่ามันอาจจะบังเอิญกันก็ได้นะครับ แต่ยังไม่ได้นำมาเปิดเผยข้อมูลในตัวทางช่อง aconztv นะครับ เกี่ยวกับในยุคสมัยก่อนนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่า เอ้ย ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคนั้นน่ะ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องหิ้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะยังไม่มีตัวการเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราใช่ไหมครับ ก็ทางพี่หล่อเองนะครับ ก็เคยรับอาสานะ เออ ในการที่จะเป็นคนจัดการในการเคลมตัวสินค้าของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลถึง ประเทศญี่ปุ่นเลยนะ โอ้โห เรียกว่าผมเองก็ไปพูดคุยกับพี่หลอในเรื่องของตัวประเด็นนี้กันอย่างออกรสออกชาตินะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้เอามา พูดคุยกับเพื่อนๆในตัวคลิปของชีวิตเกมเมอร์นะครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าอ่าคุณถือไปตอนเนี้ย ถ้าเป็นคนต่างชาติอ่ะเขาไม่ซ่อมให้ปัญหาหลักๆคือเราไม่รู้ว่า Nintendo เขาล็อก ไอ ดี ตัวนี้ไว้ด้วยหรือเปล่าหรือเขารู้ไหมว่า ไอ ดี เครื่องเนี้ยเป็นใครเป็นคนซื้อ
อืม
แต่ยังไงซะสุดท้ายมันก็จะมีซื้อหน้าร้านกับซื้อออนไลน์ทำบ่อย
สมัยก่อนนี่คือสมัยไหนอะยุคไหนยุคเพหนึ่งเพสองเพสาม
ก็ยุค พี สาม แล้วก็ยุค พี เอส พี
พี เอส พี
อืม พี เอส พี ด้วยก็ไปเคลม
ที่ญี่ปุ่นเลย
เคลมญี่ปุ่นเลย
ไปเคลมกับร้านที่ซื้อไหมหรือว่าไม่
ไม่โซนี่เลยสาขาใหญ่เลย
หิ้วไป
เออโรปงงี้อ่ะเออนั่นแหละ
เข้าไปออฟฟิศสำนักงานใหญ่
ใช่ใช่ นั่นแหละ
แล้วเขาไม่ตกใจเลยเฮียเฮียไปแบบนี้
ก็ก็ตกใจใส่กางเกงขารองเท้าแตะเนี่ยเดินเข้าไปเลย
เออ เรียกว่าเรียกว่าไม่ให้เกียรติเขาเลยนะเฮียไปแบบเท้าแตะ
ออฟฟิศ เออ ก็ เอาเท้าแตะเลยขาสั้น
เขาต้อนรับ
เขาก็ต้อนรับก็ต้อนรับ
ในยุคนั้นเขามองไหมว่า
ก็มองมองมองพนักงานไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้หน้าพวกไอ้อะไรนะ
มอง
ไอ้พวกผู้หญิงอะ
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์เนี่ยโอ้โหมองหัวจรดเท้าอะ
อ่าอ่าอ่า คือไม่
ว่ามาทำอะไรอะไรอ่านั่นแหละประมาณนั้น
มาทำอะไร อ่าแต่เฮียไปคนเดียวไม่ดุมๆแม้ตอนนั้น
ไม่ไม่ก็ก็ไปกับเพื่อนคนญี่ปุ่นนี่แหละ
สมัยนั้น อ๋อ
มันต้องไปด้วยเพราะว่าปัญหาหลักๆคือใช่
เขาไม่
ญี่ปุ่นจ๋า
ไม่สนใจ
อ่าไม่สนใจ
คุณจะพูดอังกฤษมาฉันจะใส่
ญี่ปุ่นอย่างเดียว
ญี่ปุ่นใส่เข้าคุณอ่าอ่าแต่เฮียก็พอที่จะสื่อสารได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วอ่า
ใช่ใช่ รู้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 อ่านอ่าฟังได้ฟังได้อ่าแล้วก็รู้ว่าจะทำอะไร
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่า
แล้วตอนตอนนั้นเฮียมีคนที่ซื้อ พี เอส พี
ใช่
เสีย แล้วเฮียก็รับหน้าที่
ไม่ได้เสีย
ไม่เสีย
แค่เป็นรอยเฉยๆ เป็นรอยถลอกนิดนึง
อ่ะมันเคลมได้เหรอเฮียเออ
ไอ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 ที่ที่ฮาสุดคือ รู้ว่าเครื่องนั้นอ่ะ มันเป็น PlayStation อ่า X
พี เอส พี
ไอ้ยไม่เออมันเป็น พี เอส พี Exclusive
อืม
ของ วี ไอ พี อ่ะ เป็นของวี
มีเหรอ
วี ไอ พี ใช่ มันเป็นเครื่อง Signature PlayStation ก็เอาจริงๆอ่ะมันมันควรจะจบที่ที่หน้าเคาน์เตอร์
อ่าเหมือนกับรับเครื่องออกบิน
ใช่ใช่
จบ
อันนี้เขาพาขึ้นไปที่สำนักงานข้างบนเลย
อ่า
ขึ้นไปชั้นสิบสอง
ให้ไปกินกาแฟก่อน
เออไปนั่งกินเลยในห้องประชุมอ่ะ
ตอนนั้นเฮียรู้ไหมว่าทำไมเขาเรียกขึ้นไปที่ห้องกาแฟหรือว่าแบบเป็นการบริการของเขาอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็น signature ไง
อ๋อเครื่อง
เครื่อง
อ๋อแสดงว่าถ้าแบบนี้เฮียเคยเคลมเครื่องปกติมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
นี่แหละก็เรียกว่าเป็นตัวข้อมูลนะครับในวันนี้ที่ผมเอามาพูดหรือว่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันหน่อยนะครับว่าคนไหนที่ซื้อเครื่องหิ้วไว้หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องประกันศูนย์ก็ดีนะครับหลังจากที่หมดประกันไปนะครับหายห่วงนะครับผมเชื่อนะครับการซ่อมแซมต่างๆนะครับของตัวฮาร์ดแวร์ Nintendo Switch สอง ก็คงจะสะดวกรวดเร็วและง่ายเหมือนกับ Nintendo Switch หนึ่ง ในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับและเพื่อนๆล่ะครับ Nintendo Switch สอง พังกันแล้วหรือยังอย่าบอกนะว่าไม่พังแต่โดนแบน <laughs> จี๊ดจี๊ดโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเองก็คงจะ หาข้อมูลต่างๆนะครับเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันต่อๆไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็เรียกว่ามาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับข่าวคราวของ Nintendo Switch สอง ซ่อมง่ายนะครับอืมโอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ